ອ່າ ສະບາຍດີໝູ່ຄູ່ທາງ Facebook และ YouTube ทุกท่านเนาะ มื้อนี้เรามีเคล็ดลับดีๆ เกี่ยวกับอ่าผู้ที่เฮ็ดเวียก ที่ต้องไประยะทางไกลๆและต้องได้ไล่ค่าน้ำมันรถเนาะ ว่าจักกิโลเมตรจักกิโลเมตร โดยเฮ็ดเวียกผ่านทาง WhatsApp ทาง LINE แล้วอ่าทางบริษัทเพิ่นจะไล่น้ำมูกน้ำมันให้เนาะ จะมาสอนวิธีการอ่าจ้ำ location เนาะว่าเฮ็ดแนวใดเนาะสำหรับผู้รู้แล้วก็ผ่านไปได้เลยเนาะแต่สำหรับผู้ที่ยังบ่รู้บางคนก็อาจจะยังบ่รู้เนาะบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อคันก่อนสิเข้าไปรับชมก็ฝากหมู่คู่กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้พวกเราด้วยเนาะถ้าพร้อมแล้วก็เข้าไปเบิ่งวิธีกันเลยเนาะอันที่จะแนะนำขั้นตอนแรกก็คืออันน่ะจะอ่าเกี่ยวกับอันน่ะ WhatsApp เด้อ WhatsApp ก็คือง่ายที่สุด WhatsApp นี่บ่ได้ยากเลยแหละ WhatsApp สำหรับผู้ที่ว่า สมมุติว่าออกไปแก้เหตุเนาะออกไปออกไปสถานที่ใดหนึ่ง สมมุติว่าเนาะเราออกไปปึ๊บเราอยากรายงานบริษัท ว่าเราฮอดสถานที่ใดนั้นอ่าใดหนึ่งแล้ว เพียงแต่เราเข้าเข้าไปอยู่อ่ากดอันตัวแนบเอกสารเนาะอยู่ทางบอนใกล้ๆปุ่มแชทนี่เนาะนี่เนาะนี่ก็เข้าไปจ้ำที่ตำแหน่ง เข้าไปจ้ำที่ตำแหน่งเนาะตอนนี้ข้าพเจ้าอยู่แถวโยธาเนาะแถวทุ่งโป่งเนาะเราต้องสังเกตเบิ่งอ่าตำแหน่งที่ตั้งปัจจุบันของคุณเนาะคือตัวนี้เนาะตัวที่หนึ่งบ่แม่นเด้อแซนมันจะบ่ได้ดนเนาะมันจะบ่สมันจะถ้าว่าสัญญาณเน็ตยังบ่ได้แล้วมันจะขาดไปเลย ให้จำตัวนี้ไว้เลยเนาะมันจะปักหมุดไว้เลยตัวตัวที่สองเนาะตัวที่หนึ่งนี่บ่แม่นเนาะตัวนี้ตัวนี้นี่บ่แม่นเนาะตัวนี้ ให้เข้าไปตัวที่ตำแหน่งตัวที่สองให้สังเกตเบิ่งแม่นยำก็ความแม่นยำก็คือ get match เนาะคือมันจะเป๊ะที่สุดล่ะเอาคลิกเข้าไปปึ๊บจังซี่นี่เนาะมันก็จะขึ้นมาหมายไว้เลย หมายไว้เฮาเลยแบบนี้เนาะสมมุติว่าอันทางบริษัท อันนี้เป็นเบอร์บริษัทเนาะเพิ่นแจ้งเหตุมาว่าให้มาเบิ่งเหตุอยู่นี้นี่เนาะมาเบิ่งเวียกอยู่เขตนี้เฮาก็จำจังซี่มันก็จะบันทึกไว้เนาะมันก็จะบันทึกไว้บัดภายหลังเฮาเมื่อบัดนี้นะเฮาเมื่อเฮาเฮ็ดเวียกหยังถ่ายส่งข้อมูลไว้เบิดแล้วเฮาอยากรู้ว่าจักกิโลเมตรเฮาก็กลับเมือบ้านเฮาสมมุติว่าเฮาอยู่ไสเนาะบ้านเฮาอยู่สีไคบ่หรืออยู่หม้องใดหม้องหนึ่งเฮาก็มาติ๊กเข้าตัวนี้นี่มันก็จะเป็นขอเส้นทางเนี่ยให้เฮาเนาะเฮาก็กดขอเส้นทางถ้าว่าระยะทางไกลส่ำใดอันนี้มันก็จะขึ้นระบุขึ้นอยู่ให้อยู่ตัวช่องลุ่มนี้เนาะตัวนี้เนาะมันก็จะระบุให้อันสมมุติว่าข้าพเจ้าไปเมื่อวานนี้เนาะไปปักหมุดไว้แล้วข้าพเจ้าไปแก้เหตุอยู่ไปเวียกอยู่น่ะแถวอ่าเดี๋ยวสิยกตัวอย่างให้เบิ่งเนาะไปแก้เหตุอยู่แถวอ่าเบิ่งหนึ่งเนาะไปแก้เหตุอยู่เขตบ้านใหม่เนาะเมื่อก่อนเนาะ นี่เนาะ ตัวนี้นี่เนาะ เขาก็เข้าไปจ้ำใส่ปุ๊บ เขาอยู่สถานที่ใดเขาก็คลิกคำว่าขอเส้นทางนี่ มันก็จะระบุขึ้นมาให้เขาเลยเนาะว่าจักกิโลเมตรจักกิโลเมตรเนาะนี่เนาะ นี่เลยเนาะ แบบนี้เนาะ นี่เขาก็จะฮู้เลยเขาไปจักกิโลเนาะ สิบสองกิโลสมมติว่าเขาไปสิบสองกิโล คันเพิ่นไล่ยะไล่ระยะทางไปกลับให้เขาก็เป็นยี่สิบสี่เนาะเป็นยี่สิบสี่กิโลเนาะตามนี้เลยเด้อ ทวนคืนอีกบัดหนึ่งเนาะ หลังจากเขาไปจุดเกิดเหตุแล้ว จุดเกิดเหตุแล้วให้เขาส่ง location แบบนี้เนาะ อ่า เข้าไปตัวนี้แล้วก็ส่ง location แบบนี้เนาะ ติ๊กตำแหน่งที่ตั้งปัจจุบันนี่เนาะตรงนี้ติ๊กตัวนี้มันก็จะเด้งตึ้งขึ้นมาเดี๋ยวนี้หลังจากเขาปฏิบัติเวียกแล้วเขาก็กลับบ้านสมมติว่าเขากลับบ้าน <coughs> กลับบ้านแล้วเขาเอ่อ ก็ไปตนา ไปคลิกใส่ตำแหน่งที่ว่าเขาแชร์ไว้เมื่อกี้นี่เนาะเขาแชร์ไว้บนไหนเขาก็ไปเขาก็ไปติ๊กเข้า คลิกเข้าแล้วมันก็จะเด้งขึ้นมา Google Map แล้วมันก็จะเขียนตัวที่หนึ่งเนาะหนังสือสี สีฟ้าสีเขียวนี่เนาะ <coughs> เส้นทางนี่เนาะเขาติ๊กเข้าไป มันก็จะระบุขึ้นมาให้เขาเลยว่าบ่งใดเนาะว่าระยะทางที่เขาไป ปฏิบัติเวียก หลังจากที่เขากลับมาฮอดบ้านแล้วเขามาติ๊กเบิ่งแล้วก็ขอเส้นทางมันก็จะขึ้นมาเป็นกิโลเมตรให้เขาอยู่นี่เลยเนาะนี่เนาะ ตัวนี้เนาะด้านลุ่มนี่เนาะแล้วก็บอกเวลาพอมาจากนาทีไปฮอดหันเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ มีแต่ส่ำนี้แล้วเนาะ ค่อยๆเฮ็ดลองเบิ่งเด้อถ้าว่าผู้ใดบ่เข้าใจนะถ้าผู้ใดเข้าใจแล้วก็ขอบใจหลายๆที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้พวกเราเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสบายดี เจ้า เอาเขาจะมีมาบอกอีกเพิ่มเติมอีกน้อยหนึงเนาะก็คือ ทุกๆครั้งอย่าลืมเนาะหลังจากที่ว่าเราเราปักหมุดปักอย่างเรียบร้อยแล้วเนาะ ให้ ทุกคน แคปไว้ให้เป็นรูปแบบนี้เนาะ หลังจากที่ว่าเขาแชร์แชร์ แชร์น่ะคล้ายๆว่าขอเส้นทางแล้วมันจะขึ้นมาเนาะ แล้วทุกคนก็แคปรูปแบบนี้ แล้วก็ส่งหาพนักงานเนาะ บริษัทเลยเนาะแล้วก็ให้เขาเจ้าไล่ให้ตามนั้นเลยเนาะสมมุติเนาะแบบนี้เนาะ ปึ๊บเนาะเฮาอยู่บ้านเฮาแล้วเนาะอันนี้เป็นจุดตุบสีแดงนี่แม่น สีแดงตัวนี้แม่นน่ะนั่นเด้อ แม่นบอลที่ว่าเฮาไปเวียกกันเนาะที่เฮาจำไว้เนาะหลังจากเฮามาฮอดบ้านแล้วปึ๊บเฮาคลิกเข้าตัวหนังสือตัวนี้เลยเนาะตัวเส้นทางนี่เนาะปึ๊บ ขึ้นมาจังซี่ปึ๊บแล้วเฮาก็ แคปหน้าจอเนาะแคปหน้าจอของเฮามันจะเป็นรูปภาพ เฮาก็ส่งหลังจากนั้นเฮาก็เข้าไปหา WhatsApp นี้ เฮาก็ส่ง เฮาก็ส่งหาน่ะ เข้าตัวรูปนี้เนาะนี่ นี่เฮาก็กดส่ง กดส่งหา อ่าพนักงานเฮาเนาะนี่เนาะ มันก็จะขึ้นมา ມັນກໍຈະຂຶ້ນມາແບບນີ້ໃຫ້ເດ້ ເຂົາເຈົ້າກໍຈະໄລ່ໃຫ້ເຮົາຕາມນີ້ເລີຍເນາະ ໄປກັບ ອ່າ ກໍຈະເປັນ ยี่สิบสี่ เนาะ ເພາະວ່າອັນນີ້ມັນຈະໄລ່ຈາກຈຸດເກີດເຫດກັບບ້ານເຮົາ ກັບບ່ອນເຮົາຢູ່ປັດຈຸບັນເນາະ ເນາະ สิบสอง กิโล ຖ້າວ່າໄປກັບກໍເປັນ ยี่สิบสี่ กิโลเนาะ ຕາມນີ້ເລີຍເດີ້ ເອົາ ຂໍຂອບມຸກຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະ ສຳລັບໝູ່ຄູ່ທີ່ຮັບຊົມ ບາຍບາຍ.